ครับก็วันนี้มาอยู่ในเกมของ Soul Land Reload ใน EP ที่เท่าไหร่วะที่ 5 มั้งเออก็สำหรับวันนี้ตอนแรกกะว่าจะมาแบบรีวิวไอ้นี่ ไอ้ นักสู้ที่เป็นระดับ A แล้วก็ A บวกขึ้นไป แต่ผมมาดูว่าเออ ไม่ทำดีกว่า จะมาแนะนำเลย แบบแนะนำเอาเข้าทีมนะ ถ้าใครแบบมีและสามารถเอาไปปั้นได้ คือ ระดับ A นี่ เราเลือกมาเลยว่าเราจะเล่นตัวไหน แท้งต้องมีหนึ่งตัว มีนักแท้งเวท สู้ แล้วก็ support หรือว่าใครจะเล่นแบบสู้ทั้งหมดหรือว่าเวททั้งหมดก็ได้ไม่ผิดตรงไหน แล้วก็ อย่างน้อยให้มี S อยู่ในทีมอ่ะถ้าจะจัดทีมจริงๆนะแบบเล่นหลักๆ ทีมหลักเลย แล้วค่อยไปเปลี่ยนอะไรทีหลังอ่ะ คือระดับ S ต้องมีหนึ่งตัว ผมแนะนำตัวนี้เป็นนักเวทนี่ ปีบีตรง เป็นตัวที่แบบดีมี skill ulti อยู่ 2 รูปแบบก็คือรูปแบบของ สีม่วงด้านม่วง มี ulti สีม่วงก็คือเป็น อะไรอะกรงเล็บขึ้นมาเป็นแบบสงักศัตรู แล้วก็ ulti อีกครั้งหนึ่งเป็นสีทองก็คือยกศัตรู สีม่วงจะเป็นการโจมตีหมู่ ส่วนสีทองจะเป็นการโจมตีเดี่ยว เป็นรูปแบบของการ stun เป็นนักเวทที่แบบเออดีดีพอสมควร แล้วก็ต่อไปนักแท้งคือ 3 ตัวที่ผมแนะนำไประดับ A อะ ที่นำมาปั้นได้อะเลือกเอาได้เลยว่าเราจะเล่นตัวไหน ถ้าใครอยากเล่นแบบแท้งที่มีโล่เกราะ แบบเยอะๆเออซ้อนกันก็แนะนำตัวนี้ ถ้าใครแบบเล่นตัวที่แบบ ปั่นป่วนหน่อยแบบมี skill แบบดึงศัตรูเข้ามาแบบปั่นป่วนหน่อยนะเออแนะนำตัวนี้แล้วถ้าใครอยากเล่น tank damage tank ที่ทำ damage ได้แรงพอสมควรให้กอริลลาตัวนี้ แล้วส่วน ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งของนัก support นี้ผมแนะนำให้ A บวกคือ ในตอนเราเริ่มเล่นมามันจะมีอยู่แล้ว คือกล่องตั๋ว A บวกใช่ไหม ให้เลือกเอาตัวนี้เอา support ตัวนี้มาเลย เอามาปั้นขึ้นเป็น หลาย ๆ ดาวขึ้นไปได้เออมันก็ปั้นง่ายอยู่พอสมควรอ่ะ ก็เอามาปั้นเป็น support ที่ดีพอสมควร ดี ก็ถือว่าแบบดีไม่ถึงจะไม่ดีเท่า ระดับ S ก็ถือแบบนิ่งหลงๆเนี่ย ถึงจะไม่ดีแต่ว่าเราสามารถปั้นดาวขึ้นไปได้เยอะอ่ะเออเราจะสามารถไปเน้นของตัวระดับ S ที่เราจะปั้นได้อย่างเช่นเราเลือกปีปีตรงเข้าทีมเป็นตัวเวทที่แบบ เออโจมตีดี พอดีแบบ มี skill สงักอ่ะเออ หรือว่าถ้าใครแบบ กะจะเล่น รูปแบบของ S แบบทีมระดับ S เลยอ่ะ นี่แนะนำ เป็นตัวนี้ ปีปีตรงนี่เออแนะนำเลยต่อมาเป็นแท้งคือแท้งตัวนี้ที่ผมปั้นมา แล้วก็อีกตัวเป็นผู้ซ้ายอ่ะลองไป ไอ้นี่ก็ได้ ลองไปเล่นก็ได้ ลองไปเล่นหน่อยก็ได้ แล้วก็ ใครที่แบบดูคลิปนี้นะ แล้วอยากจะมี support เป็น double S นะ ให้รีบเลย เพราะว่ากิจกรรม ไม่รู้จะหมดตอนไหนอะ กิจกรรมเอาซื้อขา เป็นกิจกรรม login รับชิ้นส่วนของเอาซื้อขา เป็นระดับ SS น่ะ ไม่เชิงว่าเป็นไอ้นี่ดิ นี่เป็นระดับ S สามารถเลือก SS ได้ มาเลือกก็ได้ แนะนำให้เอาเป็น support มาเข้าทีมก่อนเลย เพราะว่า support เอาซื้อขานี่ดีแบบดีมากๆอ่ะที่ผมไปเล่นมาน่ะ แบบ เป็นตัวที่แบบเอ้ย support ดีเอาง่ายๆว่าเป็นตัว support ที่ดีอ่ะ นี่ login 3 วันก็มา login เอา ก็ไม่รู้จะหมดวันไหนนะ แล้วก็จะมีแบบ เล่นไอ้นี่ด้วยตีด่าน ผ่านด่านทั้งหมด100ครั้ง แป๊บหนึ่งตัวไหนวะ นี่100ครั้งเราจะได้ชิ้นส่วนแบบ อาวุธเสริมเป็น อาวุธสำหรับถังนั่นแหละ นี่ระดับ SS ก็1วันตีด่าน ตีด่านไป100ครั้งก็จะได้ แล้วก็จะได้เป็นแบบไอ้นี่มาด้วยนี่ตัวระดับ S มา10กล่อง แล้วก็10กล่องระดับ SS นี่ ซึ่งกิจกรรมตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะ ก็รีบๆนะ รีบหน่อยถ้าใครที่แบบอยากจะเล่นแล้วอยากจะได้ double S เข้าอยู่ในทีม ก็รีบกันหน่อย ก็ประมาณนี้ โอเค ก็มาพูดเรื่องทีมกันหน่อยเลย ผมจะไม่รีวิวนะ เพราะว่า ระดับ A แล้วก็ A บวกที่เป็นนักสู้นักเวทนะ ผมจะ ไม่ไอรีวิว มันถ้าใครที่แบบอยากจะเล่น A ทีม A บวกหรือแบบ A เลยนะ แบบยังไม่อยากปั้นระดับ S ขึ้นไปก่อนเพราะว่าในตอนต้นเกมเราแค่เอาระดับ A ไปก็น่าจะไหวแล้วแหละ ถ้าผมจะแนะนำจริงๆนะ ผมว่าตัวนี้ดี เพราะว่ามันมี skill ulti อาจจะดึงศัตรูที่ตีเราอ่ะอยู่ในบริเวณรอบๆของเราอ่ะดึงเข้ามาแล้วทำ damage ตัวต่อมา support ก็อย่างว่าแหละตัวนี้ support ต่อมาระดับเวทที่ระดับ A ผมว่า ระดับ A บวกอะ ผมว่าไม่ มันเล่นปนกันดีกว่านะเพราะว่าระดับ A เพราะว่าเริ่มต้นมามันได้กล่อง กล่องชิ้นส่วนระดับ S 120 อันอยู่แล้วเลือกปีปีตงมาเลย เพราะว่าปีปีตงนี่เป็นตัวที่แบบ เป็นนักเวทที่ damage แรงตัวนึงอ่ะขนาด ระดับจันทรานะระดับจันทราเป็นระดับ S อันนี้ระดับ 2 จันทรา พลังก็ยังเยอะกว่า ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ ดูเลยไม่ได้อัพอะไรด้วยนะไอ้พวกเนี้ย ถ้าใครจะแบบสงสัยว่าพี่มันก็ระดับ S นี่มันก็น่าจะ มีค่าพลังเยอะกว่าระดับ A เป็นปกตินี่แต่ว่าดาวอ่ะมันจะบวกมากกว่า มันจะบวกแบบ เอาจะพูดยังไงว่ามัน ในตัวที่ไม่ได้ปั้นน่ะระดับจันทราน่ะ A ที่มี2จันทรายังไงมันต้องเยอะกว่าอยู่แล้วสำหรับระดับ S ที่แบบไม่ได้เสริมอะไรอ่ะ นี่ก็ไม่ได้เสริมอะไรเลยนะ ถึงเลเวลจะอยู่ที่ 45ไอ้พวกนี้ก็อยู่ 45เท่าคือเอาง่ายๆเท่ากันหมดแต่ว่าปีปีตงจะมีพลังเยอะกว่า ปกติ ถึงแม้ระดับดาวจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราเอามาปั้นเลยก็ได้แล้วค่อยปั้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไง support ของเราอ่ะ นี่ถ้าใครจะเริ่มเล่นน่ะมันได้อยู่แล้วเอาซื้อขาหรือว่าใครอยากเล่นแบบ ตัวไอ้นี่ อยากได้ระดับ SS ตัวอื่นก่อนก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรถ้าใครอยากมี SS แบบนักสู้แต่ว่าไม่รู้กิจกรรมของ ลูกพี่ใต้ที่เป็นระดับ SS อ่ะที่แจกแบบ login แล้วได้มาน่ะมันหมดไปหรือยังนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ไหมก็ไปลองเล่นกันดูก็แนะนำประมาณคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันจะไม่ขอรีวิวแล้วกัน แล้วก็ ในข้างหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวของ skill เอาซื้อขาคลิปหน้าแล้วกัน ลูกพี่ใต้กับ เอาซื้อขา2ตัวนะระดับ SS เราจะไปลองรีวิวกันว่า ระดับ SS 2ตัวนี้อยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันก็มาแนะนำเรื่องจัดทีมแล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบาย